สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องคอร์ด7นะครับ ครับคอร์ด7นะครับก็คือคอร์ดที่มีโน้ต4ตัวนะครับมีการเพิ่มโน้ตตัวที่4เข้ามาใน triad ที่มี3ตัวอยู่แล้วก็จะได้คอร์ดที่มีเสียงกระด้างมากขึ้นนะครับซึ่งโน้ตที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นขั้นคู่7นะครับ ครับมาดูกันที่คอร์ดแรกเลยนะครับคือคอร์ด Major 7นะครับคือคอร์ดที่เกิดจาก Major Triad นะครับบวกกับขั้นคู่7 Major ถ้าโครงสร้างก็คือ1 3 5 7นะครับหรือถ้าเป็นโน้ตง่ายๆอย่างคอร์ด C ก็จะเป็น C E G B นะครับ ก็จะเรียกว่าคอร์ด C Major 7ครับผม ครับมาดูอันต่อมานะครับ Dominant 7นะครับคือคอร์ดที่เกิดจาก Major Triad นะครับบวกกับขั้นคู่7 Minor โครงสร้างก็คือ1 3 5 แฟลต7นะครับ ถ้าเป็นโน้ตก็คือจะมี C E G B flat นะครับเรียกว่าคอร์ด C7 นั่นเอง ตอนนี้นะครับ minor 7 นะครับคือคอร์ดที่เกิดจาก minor triad นะครับบวกกับขั้นคู่7 minor นะครับโครงสร้างก็จะคือ1แฟลต3 5 แล้วก็แฟลต7นะครับถ้าเป็นโน้ตในคอร์ด C ก็คือ C E flat G แล้วก็ B flat นะครับเรียกว่าคอร์ด C minor 7 นั่นเอง ครับกับคอร์ดต่อมานะครับคอร์ด minor major 7 นะครับคือคอร์ดที่เกิดจาก minor triad นะครับบวกกับขั้นคู่7 major นะครับโครงสร้างก็คือ1แฟลต3 5 แล้วก็7นะครับถ้าเป็นโน้ตในคอร์ด C ก็เป็น C E flat G แล้วก็ B นะครับเรียกว่าคอร์ด C minor major 7 นะครับผม ครับต่อมานะครับกับ half diminished 7 chord นะครับคือคอร์ดที่เกิดจาก minor triad นะครับแต่ว่าโน้ต triad ตัวที่5นั้นจะติดแฟลตนะครับบวกกับขั้นคู่7 minor มีอีกชื่อที่เรียกว่าคอร์ด minor 7 flat 5นะครับโครงสร้างก็จะมี1 flat 3 flat 5 flat 7นะครับ ถ้าในคอร์ด C ก็จะเป็น C E flat G flat แล้วก็ B flat นะครับ เรียกว่าคอร์ด C minor flat 5นั่นเอง ครับต่อมานะครับคือ full diminished 7 chord นะครับ คือคอร์ดที่เกิดจาก minor triad นะครับแต่ว่าโน้ตตัวที่5จะติดแฟลตเหมือนกับ half dim เลยแต่ว่า ขั้นคู่ของคู่7อันนี้จะเป็น7 dim นะครับโครงสร้างก็จะคือ1 flat 3 flat 5แล้วก็ double flat 7นะครับถ้าเป็นโน้ตในคอร์ด C ก็จะคือ C E flat G flat แล้วก็ B double flat นะครับ เรียกชื่อคอร์ดนี้ว่า C dim 7 เลยครับ มานะครับคือ augmented 7 chord นะครับ คือคอร์ดที่เกิดจาก major triad นะครับ แต่ว่าโน้ตตัวที่ 5 นั้นติด sharp นะครับ บวกกับขั้นคู่ 7 minor โครงสร้างก็จะมี 1 3 sharp 5 แล้วก็ flat 7 นะครับ ถ้าเป็นในโน้ตคอร์ด C ก็จะเป็น C E G sharp แล้วก็ B flat นะครับ เรียกคอร์ดว่า C aug 7 นะครับผม ครับแล้วเรามาดูกันที่อันสุดท้ายนะครับ คือ augmented major 7 chord นะครับ คือคอร์ดที่เกิดจาก major triad นะครับ แต่โน้ตตัวที่ 5 ติด sharp เหมือนกับ augmented 7 เลยนะครับ แต่ว่าบวกกับขั้นคู่ 7 major นะครับ โครงสร้างก็จะมี 1 3 sharp 5 แล้วก็ 7 นะครับ ถ้าเป็นโน้ตในคอร์ด C ก็จะเป็น C E G sharp แล้วก็ B นะครับ เรียกว่าคอร์ด C major 7 sharp 5 นะครับ
ครับมาดูตัวอย่างคอร์ดแรกกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็น 3 ตัวแรกจะเป็น augmented นะครับ สังเกตได้จากตัวที่ 5 นะครับ ตัวที่ 5 ตัวนั้นติด sharp นะครับ แล้วก็ 3 ตัวแรกถ้ายึดจาก triad แรกๆก็คือจะเป็น major triad นะครับ แต่ว่าตัวที่ 5 นั้นติด sharp ก็กลายเป็น augmented นะครับ แล้วมาดูตัวที่ 7 ครับ ตัวที่ 7 ตัวนี้เป็นตัว T นะครับ ก็จะเป็น augmented major 7 ครับ ครับ ต่อมานะครับก็คือ 3 ตัวแรกเป็น Major Triad นะครับ มีเร ฟา sharp แล้วก็ลานะครับ แล้วมาดูตัวที่ 7 ครับ ตัวที่ 7 ตัวนี้เป็น ตัวโดนะครับ ซึ่งเป็นโดปกตินะครับ ไม่ได้ติด sharp อันนี้จะเป็น Dominant 7 ครับ ครับ แล้วมาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้เป็นอัน3 triad 3 ตัวแรกนั้นจะเป็น dim triad นะครับ มีเร ฟา แล้วก็ลาแฟตนะครับ แล้วตัวต่อมาครับคือตัวโดนะครับ แล้วยังเป็นโดแฟตนะครับ ก็กลายเป็น full dim นะครับ จะเป็น diminished 7 ครับ